บวชเป็นเณรบวชเป็นเณรสึกออกมาแล้วก็ได้แสดงหนังล้นไหมมีผู้เอาไปฝาก คนสีดังมันเป็นจังซี่เนาะนี่เอาไปฝากท่าน หม่อมชาตรีเฉลิมยุคล สุรพงษ์คือว่าสุรพงษ์โป่งมณีว่าที่เป็นแมวมองเอาไปฝาก แสดงหนังจนได้ดังน่า อายุเจ็ดสิบสามเป็นโรคมะเร็งปอด ไป บ่รู้คือกัน เป็นโรคมะเร็งปอด อาการ ตายอย่างสงบ ไปอยู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ หรือว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ เอกชนที่แพงที่สุดในประเทศไทยเรามีสองสามโรงพยาบาลนะครับว่าอย่างนั้นบำรุงราษฎร์ เฮ้ย มันบ่อยู่แล้วมัน หอดวางตายยังไงก็บ่อยู่ เป็นได้ใช่ป่ะใช่ไหม มีเมียอยู่สามคนมีลูกอยู่สี่คน โอ้อันนี้เมียเป็นตัวเป็นตนได้นี่ อันเมียบ่เป็นตัวเป็นตนเนี่ยคือสินับบ่ถ้วนขึ้นไป เป็นพระเอกเนาะ นะเฮ้ย หมู่เดียวกันได้เนี่ยเพราะว่าหมู่เดียวกันได้กับพระเอกสรพงษ์กันนะ เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ประมาณ จังว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่ น่ะเป็นดาราที่ โอ้ยเบื้องหนังกันมีสรพงษ์เลยโอ้ยมันคักตลอด นะสมบัติเมธานีเบื้องหนังกลางแปลนสมัยตะกี้ ถ้าพัดเศร้าหนังกลางแปลนก็บ่ม่วนไม่ออกตะกี้เนี่ยเบื้องสอดแจ้งก็ได้อาตมา นะ เบื้องหนัง ย่ามมันขาดเนี่ยโอ้ยหลุ่นอยู่ว่าสันกำลังสิขากันหนังขาดเออเปียยุ่ยยุ่ยมาสวัสดิต่อได้บัด ใจสิหลุดสิขาดมันสิเอามังเก้าให้กูบ่นอเนาะกำลังมัน สาวพิมพ์อยู่หั่น โอ้ย เนี่ยนะ เพิ่งเรื่องนึงก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะหนังซุมื้อเนาะ ซุมื้อบ่มีแล้วบัดนี้หนังกลางแปลนหายากแล้วโยมแม่เอ้ย จะมีแต่พุ่นแล้วเราศาลเจ้าเราศาลหลักเมือง คนเจียนมันแล้วก็ เขาแก้บุญ จักสายผู้ใดสายแก้บุญบ่มีผู้ใดเบิ่ง มีแต่หมาอยู่หั่นแต่เบิ่งก็ได้อยู่หั่นคน จรจัดนอนอยู่หั่น เขาก็สายอยู่หั่นล่ะ ไปจ้างสายหนังแก้บุญ อันนั้นก็คือ นะ ความเปลี่ยนแปลงไปบ่คือเก่ายังพอยังมี ซุมื้อแล้วบ่มีผู้ใดสนใจละล่ะหนังก็ได้ เบิ่งโทรทัศน์เบิ่งโทรศัพท์ มีเบิดอยู่แนว ข่าวทั้งหลายทั้งปวง นั่นนะ อันนั้น นะบ่ว่าดารา บ่ว่า นักร้องบ่ว่าประชาชนบ่ว่าผู้ใดโยมพ่อโยมแม่ หนีบ่พ้น นะ ก็ตายนี่หนีบ่พ้น เมื่อคืนหลังจากเขาทำ มา ฟังธรรมเรียบร้อยแล้วก็ พี่น้องบ้านกุแช่นก็มาเอาโลงศพ พ่อใหญ่ไส้แม่ใหญ่เสา นะแม่ใหญ่ไส้แม่ใหญ่เสาเสียชีวิตแต่หน่อยเขาทิศนะมาเอาโลงศพ อายุแปดสิบกว่าปีแล้วเราก็ได้ก็สมควร มันเป็นไส้ไม้เด้ ไส้เสา เออ แจ้งให้ให้รู้มันมีหลายไส้นะอยู่บ้านกุแช่น อันนี้ไส้อันนี้ไส้ไม้ไส้ค่ำอันนั้นไส้เสา เมียเราซื้อไม่ใช่เสาแต่ไม่ใช่เสาที่ตายก่อน อันนี้ไส้ค่ำ อันนั้น คนมันซื้อซื้อคือกันหลายนะนะ นะ ซื้อหน่อยก็หลายแต่ละบ้านมันมีผู้ใดบ่ซื้อหน่อย ซื้อหน่อย ซื้อแหล่นี่หลายบ่มีบ้านไหนบ่ซื้อแหล่กับหน่อย นะ แต่ว่าซื้อโกกนี่บ่ใครมี <laughs> ไม่ออกคุณแจ๊คก็บ่ได้ซื้อโกก <laughs> จักผู้ใดตั้งไอ้ตมาแต่ซื้อหน่อยๆว่ามันขี้ดื้อโกกโลกเกกเลกก็เลยตั้งชื่อว่าบักโกกขึ้นมา โอ้ยอาจารย์แต่ยังบ่รู้เลยว่าอาตมาซื้อเด็ดไว้ <laughs> ขอมาขี้ดื้อก็เลยว่าโกกโลกเกกเลกก็บอกโกกเอิ้นเบิดบ้านไอ้โกกไอ้โกกคือมัน มีแต่ไม่ออกคือว่าดอนกูเนี่ยอาจารย์ยุทธ <laughs> โอ้ยบอกความจริงว่าบ่อยากบอกเด้อบอกเลยบอกเลย <laughs> อันนี้เอิ้นไม่เด้อนี่เอิ้นซื้ออีเด้อนี่อาจารย์ยุทธ <laughs> นี่ไปเอิ้นเด้อมาเลยบอกเลยจะไปว่าอาจารย์โก้ก็ไปว่าเด้อ <laughs> บ่ได้เด้ข่อยบ่เฮยเด้ <laughs> อย่าหลักไอ้เจ้าจะมาเอิ้นข่อยเด้ อาจารย์โก้บ่ได้ว่าอีกแล้วบ่ได้เด้ ข่อยปรับเจ้าได้ร้อยนึงก็บอกเอิ้น โอ้หยอกก็หยอก อาจารย์เต้าจะไปพิมพ์เด้อ อนุโมทนาคาถาอาจารย์โกกวัดดอนกู่ดีว่าบ่ได้เด้อเจ้า ซื้อ ซื้อมันบ่สำคัญเนาะไม่ไม่สำคัญนะ ในนั้นชื่อสำคัญสไหนก็จังว่า ซื้อดีปานใดกันมันเฮ็ดบ่ดีก็บ่ดีคือเก่า พ่อโยมแม่ เขาซื้อดีๆโอ้ยเขาบ่มาบวชคืออาตมาเนี่ยอยู่บ้าน อืมซื้อแต่ซื้อมวนคือหยังนี่กินเหล้าอ้อมบ้านอยู่นั่นนี่ซุ่มซื้อมวนๆ <laughs> มันบ่ได้เกี่ยวกับซื้ออย่างมันเนาะดังนั้น เรื่องชื่อนี่ไม่ได้สำคัญนะมันสำคัญที่การกระทำต่างหากนะ นะลอง เรา เข้าใจอย่างที่เราบ่ต้องไปเปลี่ยนชื่อ ซื้อพอซื้อแม่ซื้อผู้ใดห้องเฮ็ดมามันเป็นมงคลละ หลวงพ่อจรัญมา ซื้อจรัญเนี่ยก็เป็นซื้อกัลกินีได้กันไปเบิ่งแล้วว่าแต่ว่าเราบ่เปลี่ยนหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเพราะพ่อแม่ตั้งมาให้ คือว่ามันบ่ได้อยู่กับชื่อหรอกว่า มันอยู่กับ จิตใจอยู่กับการกระทำนะแต่คนโอ้ยผู้ลางคนเนี่ยเปลี่ยน เทิงนามสกุลเทิงชื่อจนลืมพุ่นเนี่ย จนลืมแต่ว่ามันผู้ใดชื่อนี่ว่าตั้งแต่โอ้ชื่อเก่าเราจะชื่อจังซี่ว่า เปลี่ยนไปว่ามันสิดีก็บ่ดีคือเก่ามันบ่ได้ดีนำชื่อ มันดีอยู่นำความ การเฮ็ดการกระทำนะนะ มันนะเปลี่ยนนำ เปลี่ยนนำไปตามผู้เชื่อหมอดู ผู้เขาเชื่อหมอดูก็เปลี่ยนนะชื่อนี้สิดี นะหมอดูทักนะอันนั้นอันนี้ เชื่อ เป็นเรื่องที่ คนบ่เข้าใจธรรมะโยมพ่อโยมแม่บ่เข้าใจความจริงว่าเออ คนเฮามันสิดีสิชั่วบ่ได้อยู่นำชื่อบ่ได้อยู่นำหม้องหั้นหม้องนี้มันอยู่นำพี่เฮาเห็นนี่ นะและนั่น ให้พวกเฮาได้เข้าใจ บ่ต้องไปเปลี่ยนดอกชื่อ อาจารย์โก้เขาอยู่อาจารย์โก้นี่ล่ะ นี่ล่ะ โอ้บ่ได้เลยใครจะบ่บ่บอกให้ยายลักษณ์รู้จักกันเนาะ มันคืออย่าง อย่างยายลักษณ์หล่อๆนะบ่มีหยังดอก โอ้หยอกก็หยอกบ่ได้ซีเรียสไม่ออกเนาะโอ้ยไปซีเรียสหยังเนาะ นะคนเฮามันถ้ามันเข้าใจแล้วโอ้ยมีแต่มีความ สบายใจมันเป็นสมมุตินี่สินะสมมุติเอิ้น การลองบ่เอิ้นชื่อกันด้วยเนี่ยเฮาสิเอิ้นจังไดนี่ อันนี้อันนี้มานี่หน่อยอันนี้สิบอกสิบอก กันบ่ได้สมมุติเอิ้นชื่อกันว่าชื่อแล้วก็ฮู้จักโลดบัดนี้ พ่อใหญ่วอนพ่อใหญ่ผล พ่อใหญ่ยุ่น พ่อโมกมันน่ะ พ่อพจน์จังซี่นะกันบ่เอิ้นชื่อบัดสิว่าจังได อันนี้อันนี้มานี่ด้วยอันนี้ <laughs> บอก เฮ้ยเฮ้ยจังซั่นบอก มันต้องได้สมมุติกันนะสมมุติก็เป็นสมมุติเพื่อสิให้มันเข้าใจเพื่อจะได้ ได้ทำตามหน้าที่รู้ว่าชื่อเป็นจังซี่ ทะเบียนบ้าน ชื่อจังสันจังซี่มันก็เปลี่ยนได้ซุมื้อนี่เปลี่ยนได้สามีภรรยาบ่เอานามสกุลนำกันก็ได้ ซุมื้อนี่ บ่ต้องเอาก็ได้ ลูกอย่าเอาของไผก็ได้ เขาให้ เอกสิทธิ์ให้ความ ชอบธรรมเมิดนะ ให้ความกับสามีภรรยาสิบ่เอานามสกุลนำสามีก็ได้ซุมื้อ เขาเขาให้ นะดังนั้นเป็นเรื่องที่ นะมันเปลี่ยนแปลงโลกมันเปลี่ยนแปลงไป แต่โยมพ่อโยมแม่พวกเขาสิต้อง บ่ประมาท นะทำความดีของเขาให้หลายสั่งสมบุญ นะเฮ็ดความดีของเขาไปบ่หยุดบ่หย่อน ทำดีแล้วมีความสุขอาตมาว่าทำความดี แห่งเฮาได้มีสติสัพพัญญะสมบูรณ์ ให้มีปัญญาสมบูรณ์ได้เห็นความเป็นจริง ปล่อยวางได้เบิดสุดเรื่องเรื่องนั้น มีหยังมาให้กระทบกระทั่งกับบ่หวั่นไหว นะเฮาเฮาเป็นผู้มี สติปัญญา รอบรู้ในกองสังขารเข้าใจ เกิดแก่เจ็บตายเฮาหนีบ่พ้นละ บ่ได้หวั่นไหวเป็นเรื่องธรรมดา ให้มันเป็นผู้ตื่นเป็นผู้รู้เป็นผู้เข้าใจให้ได้ ให้ว่างให้ได้ ให้ทำใจของเฮาได้ หมดจดให้เป็นผู้ บ่มีความเศร้าโศกเสียใจในใจ ถอนมันออกหมดความทุกข์ความ เศร้าโศกเสียใจในใจของเฮาให้มันสลัดให้มัน ปล่อยมันว่างให้ได้ นะ มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นเรื่องที่สิต้อง นะวัดหรือว่ามาวัดวัด จิตวัดใจเฮานี่แหละ เฮาสิต่อสู้กับเรื่องเหล่านี้เฮาสิเอาชนะเขาได้บ่ เวลาขึ้นขึ้นชกกับคู่ต่อสู้ <coughs> คืออย่างนักมวยนะเฮาเอาชนะเขาได้บ่ นี่แหละเขากำลังสิมาต่อสู้ กับสิ่งเหล่านี้แหละ ความพลัดพรากความเศร้าโศกเสียใจยามของรักของชอบใจมันยามเจอ บัดยามเกิดกับเฮานะเฮาสิตั้งรับได้บ่นะโยมพ่อโยมแม่ เฮาเดี๋ยวชนะเขาได้บ่ กันเฮาบ่ได้ฝึกได้ซ้อมมาดีเอาชนะบ่ได้เด้ เอานะสิแพ้กันแพ้ก็คือความโศกความเศร้าใจ พิไรลำพันธ์ ทุกข์ทรมาน นะ แม้นสิเศร้าโศกก็อย่าให้มันเศร้าโศกหลายให้ดึงสติเข้ามาทัน <coughs> พอพระโสดา <coughs> พอพระโสดาบันก็ยังเศร้าโศกอยู่เด้ ยาม ลูกหลานตายก็ยังไห้ยังงันเดียว แต่ว่าก็ยัง สามารถที่จะหักห้ามใจได้ระงับดับโศกได้ ง่าย นะดึงสติเข้ามาทันได้ระลึกถึงธรรมของคำสอนพุทธเจ้าได้ ง่ายได้เร็วขึ้นนะนะอันนี้มันเป็นการดี อันพวกเขาอยากให้พ่อพ่อโยมแม่ได้เป็นผู้มีจิตใจที่เข้มแข็ง เนี่ยมีความ เลื่อมใสศรัทธาในกุศลธรรมเนี่ยพอใช่เนี่ยมีแห่งแห่งมวลแห่งมอนแห่งสบายใจแห่งรู้สึกว่า มันเบาไปเรื่อยๆใจของเขาถ้าเข้าใจธรรมะนี่ที่อาตมาว่ามา ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน สังเกตเบิ่งกันได้ มันเบามันมอนมันมวนเฮ็ดไปก็แห้ง ลุดหนาไปเรื่อยสติปัญญาของเขามันแก่กล้า เหมือนจากที่เคยบ่รู้บ่เข้าใจ ก็รู้ก็เข้าใจ คันเฮาหยุดการปรุงแต่งใดคันเฮาบ่ไปปรุงแต่งเฮาสิ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง นะ แล้วเฮารู้ทันความคิดนั่น ฝึกนี่เนี่ยเฮาสิรู้เลยว่า ต้นตอใหญ่ปัญหาคือความปรุงแต่งนี่แหละคันลองเฮา บ่ให้ความคิดปรุงแต่งใดนี่เฮาสิมีความสุขที่สุดเลย แต่มันเฮ็ดยาก แต่ก็บ่ยาก บ่เกินความเพียรเฮาได้ รู้ทันมันรู้ทันมันรู้ทันมันเนาะ เนี่ยนะเฮาสิเห็นว่าโอ้เป็นจังซั่น นะนี่คือนี่คือนิทานที่สิเฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ได้โยมพ่อโยมแม่ อาตมาอยากให้พวกเฮาได้ รู้จักต้นตอใหญ่มัน นะปัญหาใหญ่มัน ที่มันเกิด ความโกรธความโลภความหลงทิฏฐิมานะมันมาจากความปรุงแต่งความคิดของเฮา นั่นนะให้รู้ทันมันให้มีสติ ทันนะ อันที่คิดบ่ดีทมมันถิ่มให้เร็วกว่านะ ให้ให้หยุดให้มันได้ให้รู้มันทันนะปล่อยวางให้มันได้ นะคันโยมพ่อโยมแม่เข้าใจตรงนี้แล้วไปอยู่ไสก็ซ่าง ความทุกข์นี่สิเกิดขึ้นยากกลับไปบ้านน่ะมันนี่สบายเก่าๆบัดนี้ จ้องจอบเบิ่งมันสิเฮ็ดหยังก็เบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของเฮ็ดเบิ่งความคิดเจ้าของ มันสิปรุงไปทางใดสิรู้ทันมันสิขนาบมันได้ นะ นะสลัดมันได้นะ นี่คือ แนวทางที่เฮาได้มาประพฤติปฏิบัติเอาไปเอาสติปัญญาตรงนี้ไปให้ได้ โยมพ่อโยมแม่เฮาสิมีความสุขอยู่บ้านก็มีความสุขอยู่บ้านก็มีความสุขมัน อืมมันจะไปทุกข์เรื่องหยังมันมันทันสติมันทันรู้สึกทัน นะอันเฮาทุกข์เนี่ยเพราะมันรู้สึกบ่ทันคิดมามันก็ไปนะมัน ปรุงไปนะมันนะ นั่นนะลองมึงดูลองเฮา ลองหยุดมึงดูหยุดการปรุงแต่งหยุดลองหยุดฝึกหยุดฝึกให้มันสั่นลงให้มันสั่นลงให้มันสั่นลงเจริญ เมตตาภาวนาเจริญพรหมวิหารในใจของเฮา นะให้รู้สึกโตให้จิตว่างๆทำใจว่างๆนะให้เป็นผู้ที่ เห็นความว่างเห็นความบ่มีอีหยังในโลกนี้เดี๋ยวมันก็สิเสื่อมเดี๋ยวมันก็สิจากโลกนี้ไปแล้วเบิดทุกคน นะมองเห็นว่าบ่มีบ่มีผู้ใดบ่มีตัวมีตนผู้ใดว่างไปเบิด เดี๋ยวมันก็จะไปตามกาลตามเวลาสินะ แต่เฮา บ่ค่อยได้พิจารณาบ่ค่อยได้ฝึกจังซั่นนะ มันก็เลยบ่เข้าใจถ้าเฮาฝึกแล้วอาตมาเชื่อมั่นว่าพวกเฮาได้ความเข้าใจแน่นอน มันสิ สบายใจที่สุดแล้วพวกเฮามันจิตใจมันสิโล่งไปเบิดบ่มีหยังมาผูกมาพัน บ่มีหยังบ่มา มารัดมามัดให้เฮาเนี่ยเป็นทุกข์อีกต่อไป อันแนวมัดแนวผูกแนวพันก็เพราะความหวงห่วง ความรักนั่นแหละ เป็นอย่างพระพุทธเจ้าถึงว่า ความรักก็คือความทุกข์ มีความรักมากทุกข์มากมีความรักน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความรักไม่ทุกข์เลย พออย่างเพราะว่า เอาสิ่งที่เฮารักมันบ่เที่ยงน่ะนะ เฮารักลูกรักสามีรักภรรยานี่มันเที่ยงอยู่บ่มันบ่เที่ยงเพราะว่าเพิ่นก็สิตายคือกัน เขาก็สิแก่เจ็บตายเมื่อเรารักสิ่งที่ไม่เที่ยงมันก็ต้องเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์แล้วมันก็จะต้องโศกเศร้าพิไรรำพัน พอสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันก็จะต้องแตกสลายไป เมื่อเราเอาจิตไปรัก ตรงนั้นเมื่อมันแตกสลายไปแล้วก็ทุกข์ถ้าเราบ่เข้าใจ ฉะนั้นจะต้อง เตือนตนเองนะ รักไผก็สร้างรักลูกรักเมียรักผัวรักพ่อรักเมียก็ต้องเตือนว่าความรักนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ ให้มีปัญญากำกับว่าสักวันหนึ่ง เราไม่จากก่อนเพิ่นก็สิจากก่อนเฮา ให้เตรียมไว้ให้อบรมไว้บอกกับเจ้าของ อย่ารักจนแบบว่าบ่เข้าใจซุมื้อนี้ รักแล้วก็ให้เข้าใจความเป็นจริงด้วยนะ จังสิบ่ทุกข์หลวงพ่อโยมแม่ นะส่วนมากเฮาสิบ่ค่อยเข้าใจคันรักกันรักรักเพื่อที่สิเอารักเพื่อสิ บ่ให้จากกัน นะแต่มันเป็นอย่างมันไม่เป็นอย่างนั้นนะจะรักกันมากขนาดไหนก็จะต้องจากกันสักวันหนึ่งอยู่ดีๆนะนะ แต่สิบ่ให้รักนี่มันเป็นพิษ เหตุอย่างไรบ่ให้ความรักมันเป็นพิษแต่ความรักมี ความเข้าใจในธรรมะด้วย หวังดีปรารถนาดี มีความเมตตามีความ ไม่หวังสิ่งตอบแทนมีแต่จะให้รักด้วยความหวังหวังดีปรารถนาดี รักบริสุทธิ์รักที่ไม่ไม่มีอาฆาตมา มาผูกมามาจองเวรนำ ถ้ารักประกอบด้วยเมตตานี่มันสิบ่อาฆาต คนแทงโลกนี่มันคันรักกันคันบ่ได้สมหวังกันนอกใจกันมันจะอาฆาตเด้ ว่ามันรักใคร่รักที่จะต้องให้ตอบสนอง แต่บ่ได้ดังใจเนี่ยเขาสิบ่ยอมเขาจะอาฆาตพยาบาท ฆ่ากันหึงหวงกันก็เพราะความรักอันนี้แหละความรักที่จะเอา ครอบครอง อืมถ้าไม่ได้ดังใจคนอื่นนอกใจก็จะเกิดอาการ เป็นอาฆาตเป็นชัง รักมากก็ชังมากถ้าความรักไม่สมหวัง เท่าทางโลกจะเป็นจังสันยังพอจะมี ถ้ามีธรรมมัน แม้ความรักก็เป็นความรักที่มีความสุข ถ้ามีมีธรรมควบคู่เป็นน้ำศรัทธาศีลจาคะปัญญานี่แหละ สามีภรรยาคู่ไหนก็ตามกันมีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาเสมอกัน จะอยู่ด้วยกันมีความสุขจนจนวันตาย เกิดพบในชาติไหนก็จะเป็นคู่กันพระพุทธเจ้าว่า เพราะคุณธรรมตัวนี้มันจะเป็นกลัวเป็น ความเสมอกันของจิตใจ ศีลเสมอกันศรัทธาเสมอกันจาคะปัญญาเสมอกันความเห็นเสมอกัน หน่อยดอกสิพิษกันทะเลาะกันถ้ามี มีธรรมตัวนี้ นะ แม้เราถ้ามีธรรมตรงนี้แม้ไม่มีคู่ก็ตาม โยมพ่อโยมแม่ก็มีความสุข จะไม่มี มีเวรมีภัยไม่มีศัตรูคู่อาฆาตกับใคร ธรรมตัวนี้มันจะเป็นธรรมที่จะเฮ็ดให้เขามีความสุข เฮ็ดให้เฮ็ดให้เขามี มิตรดีมีแต่คนรัก ไปอยู่ไสบ่มีคนรังเกียจ เพราะธรรมถ้าเขามีธรรม ไปอยู่ไสก็ได้ในมุมโลกนี่บ่มีคนรังเกียจเรา คนที่ไม่ดีก็จะดีกับเรา เพราะยังเพราะธรรมที่เรามีประพฤติดีอ่อนน้อมถ่อมตนมีเมตตา จริงคนไหน รู้ว่าเป็นศัตรูรู้ว่า ไม่ถูกชะตากับเราเราก็ยิ่งจะแผ่เมตตาให้เขาให้เขาเขาขึ้นมาดีนำเฮาได้ เขามีเขามีธรรมะนะนะเขารู้ สู่ความดีบ่ได้อีหยังก็สู่ความดีบ่ได้ มันกินใจนะความดีนี่กินใจ คิดหอดคิดถึงลาจากไปเขาก็คิดถึงก็พูดถึง คือความดี นะรู้สึกสบายนะ อิ่มอิ่มใจอิ่มโดน ความดีนี่อิ่ม ของหน่อยๆไม่แบ่งกันอย่างเงี้ยอิ่มใจนี่ไม่บอกยังไง เพราะมันมันมีแต่ความดีให้กัน มีเล็กมีหน่อยมีหน่อยมีหลายมีหยังมีหยังกับมีอยู่มีกินนำกัน เพื่อเพื่อเพื่อแบ่งปัน ยิ่งพอเขามีธรรมหนึ่งสิโอ้ยอาตมาว่า ปฏิบัติเรามีความสุขในสวดมนต์ภาวนาตั้งใจ เคารพในพระรัตนตรัยโอ้ย จิตใจมันมันม่วนโยมพ่อโยมแม่สบาย เนี่ยเฮามีสติมากขึ้นเฮ้กองสังขารมัน ความโกรธความโลภความหลง เอ่อสิเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเฮารู้ทันตลอด บ่ให้มัน เข้ามาแทรกแซงได้รู้ทันได้สติเฮาตัวรู้เฮาได้ ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่ง มีความ สมบูรณ์มากขึ้นสติสัมปชัญญะก็แฮ่งเพิ่ม ความสุขขึ้นเรื่อยๆดังนั้นพวกเขามา พอพุทธปฏิบัติเนี่ยมันจะได้ความสุข นะเจริญสมาธิภาวนาเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือได้ความสุข มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีหูทิพตาทิพย์มันความพิเศษของจิตที่เฮา บางทีอาจจะเห็นบ่คือหมู่ก็ได้ เห็นเทพเทวดาเห็นเรื่องเป็นธรรมดาของจิต ที่มันมีสมาธิที่มันฝึกได้ นะ เราก็ทำอาสวะให้สิ้นได้ นี่คืออานิสงส์ของภาวนา ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอก มีความสุขนั่งเบิ่งลมหายใจสิมีความสุขหลวงพ่อโยมแม่ สติสัมปชัญญะก็สมบูรณ์ขึ้น ดีขึ้นเพราะมันมีสติอยู่กับปัจจุบันนี่ จิตของเราก็ตั้งมั่น ความโกรธความโลภความหลงหรือว่าอาสวะเนี่ยมันก็ลดลงลดลงพออย่างพอจิตของเรามันมี สติอยู่ตลอด อันนั้นเป็นหยังพระพุทธเจ้าจึงอยากให้เฮาเฮ็ดเฮาทำ เพราะมันสิไปทำลาย อาสวะหรือว่าความ ความทุกข์ในใจนั่นแหละอาสวะความเครื่องดองสันดานในใจเฮามันมันเป็นหมักมาแต่ชาตินี้ มันดองมาบ่รู้กี่ภพกี่ชาติละเฮาบ่รู้จัก วิธีบ่รู้จักเอาออกบ่รู้จักแก้นะ ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญานี่นะนี่ตัวแก้มัน ตัวสิรักษานะโยมพ่อโยมแม่ อ่ะขอโมทนาสาธุนำในบุญหลายๆยินดีมีเฮงคุ้มบุญรักษา ผักคุ้มครอง นะเตรียมน้ำกรวดเด้อแผ่บุญแผ่กุศล นะแผ่มีบุญ อืม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ภิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโควินัสตุมะ เตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทธาปจายโนจา โรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายุโทภระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขังสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคันจติอายุงทานตวะพระรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทติคายุยาสวะโหติยาทายานทุปปัญชติติภวตุสัพพมังกรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต หันธรรมยังตังกนิกปัจจเวกนปะทังปนามาเส ปฏิสังขโยนิโสปินธปาตัมปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทาย มันธนายนาวิภูสนายะยาวะเทวะอิมาสกายสติติยายะปนายะวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคาหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาการะจะเมภวิสติอานวัชตาเจ้าพาสุวิหารโรจาติ
สาธุขอให้ได้ขอให้เป็นดังพระคุณเจ้าให้พร กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ
อาหาร โยมแม่โยมพ่อทานอาหาร หลายๆสุขสุขคน โยมแม่ ท้องสุกเลยบ่คือบ่เห็นไปใส่โยมแม่ท้องบ่ ฮะ อ้าวคือว่าสิอยู่ว่ามันสิอยู่ไหม บ่ เอาไปธุระซะก่อน เอาเอาเอาไปไป ธุระเฝ้าไปเฝ้ามา อืม โยมแม่สมกับบ่เมื่อเนาะโยมแม่สม สาธุอ้าวพี่น้อง บันเม่งกับโยมพวกเมื่ออยู่น้ำกันโดนๆเฮา มื้อนี้พาไม่ออกปลูกต้นไม้เด้อเฮาเด้อมันยังกกไผ่เด้อแต่มาพาปลูก <laughs> กินข้าวแล้วปลูกต้นไทรเฮาพละต้น <laughs> โยมสำราญ